สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนภาษาอังกฤษแบบง่ายๆนะคะ แค่การบอกว่ามีนี่แหละค่ะ หลายคนยังใช้กันผิดเยอะมากเลยค่ะ จากประสบการณ์ที่สอนนักเรียนนักศึกษา หรือว่าคนที่เตรียมไปสอบวัดระดับภาษาอังกฤษนะคะ ก็ก็เลยทำคลิปขึ้นมาแล้วทีนี้ภาษาสเปนนั้นโครงสร้างจะคล้ายกันมากเลยค่ะ เราเองก็สอนภาษาสเปนด้วย ก็เลยจะทำเป็นคลิปแบบสองตอนนะคะ ตอนที่หนึ่งเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ตอนที่สองเป็นภาษาสเปนนะคะ ตัวอย่างประโยคง่ายๆที่เราพบบ่อยๆตอนสอนภาษาอังกฤษแล้วตอนให้เขียนนะคะ เช่น เออหลายคนยังใช้ว่า there have a bicycle ซึ่งเราจะไม่ใช้ there กับ have นะคะ have แปลว่ามี แล้วปกติเราจะจำว่า ถ้าบอกว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนจะเรียกว่า there is there are ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าสองตัวนี้ใช้ต่างกันยังไง แล้วก็อีกสองคำ อีกสองประโยคที่ใช้กันผิดบ่อย คือแบบ I am fever อย่างนี้ค่ะ และ I have sick ประมาณนี้อะค่ะ ซึ่งเอ่อเราจะใช้ have แปลว่ามีถูกไหม เราจะใช้กับคำนาม ส่วน sick เป็น adjective นะคะ คือสภาพ สภาพของเรา ดังนั้นเราจะไม่ใช้กับ have ถูกไหมคะ แล้วก็ fever เป็นคำนามแปลว่าไข้ ฉันมีไข้ ก็จะไม่ใช้กับ am นะคะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะสรุปให้ฟังนะคะว่าสามประโยคนี้ค่ะจะแก้เป็นยังไงดีเนาะ แล้วทำยังไงจะไม่ผิดอีกดีนะ ก็อันดับแรกเลยค่ะ อยากให้เข้าใจว่าแม้ว่าภาษาไทยจะใช้คำว่ามีคำเดียวอะแต่เอาจริงๆแล้วอะเราสามารถแบ่งออกได้เป็นสามแบบนะคะ ถ้าเราจะคิดตามแบบ mindset ภาษาอังกฤษนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องถามก่อนว่าคำว่ามีเนี้ยหมายความว่ายังไงนะคะ เช่น เอาจริงๆแล้วเราเป็นมีแบบมีอะไรอยู่ตรงนั้น ก็คือมีตัวตนอยู่ตรงนั้น ก็คือ existence ถูกไหมคะ กับการมีแบบที่เราครอบครองเป็นเจ้าของ เราต้องเข้าใจก่อนว่าสองอย่างนี้ไม่เหมือนกัน ภาษาอังกฤษจะใช้ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างถ้าเป็นการมีการครอบครองเป็นเจ้าของเนี่ย เราก็จะใช้ have หรือ has ไปเลยที่แปลว่ามี ฉันมี ถูกไหมคะ ฉันเป็นเจ้าของสิ่งนี้ อ่ะ คราวนี้ถ้าบอกว่ามีอะไรอยู่ตรงไหน ถูกไหมคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นสองเคสละค่ะ ก็เคสที่บอกว่ามันมีของมีของชิ้นหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย ปกติเป็นทำของธรรมดาทั่วไป จะใช้ว่า there is หรือ there are ถูกไหมคะ คราวนี้ถ้ามันเป็นของที่เฉพาะเจาะจง เช่น แมวตัวนั้น บ้านหลังนั้น อยู่ตรงนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีการเฉพาะเจาะจง ถูกไหมคะ ก็แบบนี้จะใช้ the ตามด้วยสิ่งของ แล้วก็ is หรือ are นะคะ อันนี้ อันนี้คร่าวๆก่อนนะคะว่าเอาจริงๆแล้วคำว่ามีในภาษาไทยคำเดียวเนี่ยค่ะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ เราแบ่งออกได้เป็นอย่างน้อย สาม แบบนะคะ อันนี้พูดถึงภาษาอังกฤษแบบพื้นฐานก่อนนะคะ เรายังไม่ไปจะใช้ belong to หรือหรือคำที่ค่อนข้างประโยคที่ค่อนข้างสูงกว่านี้นะคะ อันนี้เอาพื้นฐานเลย การมีมีสามแบบนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละแบบนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะแบบเออพื้นฐานสุดๆเลยค่ะ เวลาที่เราบอกว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนถูกไหมคะ ก็พูดถึงของธรรมดาทั่วไปไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เวลาที่เราไม่เฉพาะเจาะจงเนี่ยค่ะ เวลาเราพูดถึงของสิ่งหนึ่งมันก็จะมีแบบหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้น ถูกไหมคะ หรือว่าจะใช้เป็นพหูพจน์ไปเลย มันจะแล้วแต่เคสนะคะอ่าคราวนี้เวลาการที่บอกว่ามีอะไรอยู่ตรงไหน โดยที่เราไม่ได้เฉพาะเจาะจง มันไม่ได้บอกว่าเป็นของใคร ไม่ได้บอกว่าอันนั้น อันนี้ อันโน้นเนี่ยค่ะ มีจักรยานคันหนึ่งจอดอยู่ตรงนั้น แค่นี้เอง ถูกไหมคะ ก็จะใช้ there is ไหม there is a bicycle ถ้ามีจักรยานหลายคันก็ there are bicycles ถูกไหมคะ แล้วก็เออถ้าเราบอกอยู่ตรงนั้น เราไม่จำเป็นต้องบอกว่า there is a bicycle there ไม่ใช่ เพราะว่า there ก็แปลว่าตรงนั้นอยู่แล้ว ถูกไหมคะ เนาะยกตัวอย่างประโยคที่ใกล้เคียงกันนะคะ เช่น มีนกอยู่บนต้นไม้ มีปลาอยู่ในน้ำ มีเรืออยู่ในทะเล เข้าใจคอนเซปต์ของการมีตัวตนของอะไรสักอย่างอยู่ตรงไหน ใช่ไหมแล้วใช่ไหมคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่มีใครครอบครองเป็นเจ้าของ และเราไม่ชี้เฉพาะแค่บอกว่ามีอะไรอยู่ตรงไหน แค่นั้นจะใช้ there is there are โครงสร้างของประโยคแบบนี้คือ there is หรือ there are แล้วก็ตามด้วย article หรือคำบอกจำนวน ซึ่งวงเล็บนี้หมายความว่ามีหรือไม่ก็ได้นะคะ ถ้า เอ่อสิ่งที่เราพูดถึงนั้นเป็นพหูพจน์ โดยที่เราไม่เฉพาะเจาะจง หลายครั้งเราไม่จำเป็นต้องใส่คำนำหน้านามนะคะ อ่าแล้วก็จะตามด้วยบุพบทบอกสถานที่หรือตำแหน่งสถานที่ก็ได้แล้วแต่นะคะ ยกตัวอย่างที่หนึ่งเช่น มีจักรยานคันหนึ่งอยู่ตรงนั้น ก็ there is a bicycle there is a bicycle ถ้าบอกว่ามีนกอยู่บนต้นไม้ ปกติแล้ว คือมัน ปกติแล้วก็อาจจะมีนกหลายตัว <laughs> ถ้าเราไม่ได้นับ ถูกไหมคะ ก็อาจจะเป็น there are birds on the tree there are birds on the tree คราวนี้ถ้าเราจะบอกว่าหูตัวเดียวแน่ๆ ตัวเดียวชัดๆ ก็ there is a bird on the tree ก็ได้นะคะ ภาษาอังกฤษต้องระบุว่ามีหนึ่งหรือมีหลายอันนะคะ ซึ่งในภาษาไทยบางทีแบบ เอามันมีนกก็พอแล้ว อันนี้จะเป็นลักษณะของภาษาเอเชียค่ะ คือบางทีก็ก็ไม่ได้บางทีก็ไม่ได้จำเป็นต้องระบุจำนวน แต่ภาษาอังกฤษต้องระบุว่ามีหนึ่งอันหรือมีหลายอัน อย่างน้อยค่ะ ถ้ามีหลายอันเนี่ยคือบางครั้งไม่จำไม่จำเป็นต้องระบุจำนวนก็ได้ แต่ต้องบอกว่ามีหนึ่งอันหรือมีหลายอัน คราวนี้ถ้าบอกว่ามีปลาอยู่ในน้ำ fish เนี่ยค่ะ มีประเด็นนะคะ fish หนึ่งตัวก็ fish คราวนี้ถ้า fish หลายตัว ถ้าปลาปลาหลายตัวเนี่ยค่ะ ใช้ได้สองแบบ จะใช้ there are fish in the water หรือ there are fishes in the water ก็ได้ค่ะ มันต่างกันตรงไหนล่ะ ต่างต่างกันตรงที่ว่าถ้าปลาหลายตัวนี่ชนิดเดียวกันจะใช้ fish ตัวเดียว แต่ถ้าปลาหลายตัวนี่หลายชนิดนะคะ จะใช้ fishes นะคะ ถ้าปลาตัวเดียวก็ there is a fish in the water นะคะ คราวนี้ถ้ามีเรืออยู่ในทะเล ปกติก็จะมีหลายลำถูกไหมอ่า there are boats in the sea ถ้าเรารู้สึกว่ามันมีแค่ลำเดียว จะบอกว่ามีแค่ลำเดียวก็ there is a boat in the sea อ่าจบตัวอย่างที่หนึ่งมาเป็นตัวอย่างแบบที่สอง เวลาที่เราพูดถึง มีอะไรอยู่ตรงไหนแล้วมันเป็นของที่มีการเฉพาะเจาะจง เวลาที่มีการเฉพาะเจาะจง ภาษาไทยก็จะเป็นเช่นอันนี้อันนั้นอันโน้นของเธอของฉัน หรือของที่เราพูดถึงกันมาเมื่อกี้อ่ะ หรือของที่มีอยู่ชิ้นเดียว ประมาณนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น จักรยานที่เธอหายอยู่จอดอยู่หน้าบ้าน จะต่างจากประโยคเมื่อกี้ที่บอกว่ามีจักรยานคันหนึ่งจอดอยู่ตรงนั้น อันนั้นก็จะแบบไม่เฉพาะเจาะจงใช่ไหม แต่เป็นแต่ถ้าเป็นบอกว่า จักรยานที่เธอหาอยู่ อันนี้มันมีการเฉพาะเจาะจงว่าจักรยานที่เราพูดถึงการจักรยานคันนั้นน่ะ มันจอดอยู่หน้าบ้านอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าแบบนี้ค่ะ โครงสร้างประโยคจะไม่ใช่ there is there are การเฉพาะเจาะจงแบบนี้ สมมุติถ้าเราบอกที่พูดถึงอันนั้นเนี่ยอันที่พูดถึงนั้นเนี่ย จะเป็น the bicycle อันที่เรามองหาอยู่ you are looking for อ่ะ มันจอดอยู่หน้าบ้าน is parked in front of the house. The bicycle you are looking for is parked in front of the house. ยกตัวอย่างประโยคที่เป็นลักษณะนี้นะคะ เช่น หนังสือของเธออยู่บนโต๊ะ หนังสือของเธอเห็นไหมมีคนระบุระบุว่าเป็นของใคร ขนมเค้กชิ้นนั้นไม่อยู่ที่เดิม อ่า ชิ้นที่เราพูดถึงกันมาแล้วว่าชิ้นนั้นน่ะ ตอนนี้พระจันทร์อยู่หลังเมฆ พระจันทร์ก็ทั้งโลกนี้มีพระจันทร์ดวงเดียวถูกไหมคะ ดังนั้นแบบนี้จะมีการเฉพาะเจาะจง พระจันทร์อยู่หลังเมฆ พระจันทร์ก็จะใช้ the นำหน้า ขนมเค้กชิ้นนั้นจะเป็น that cake หรือ the cake ก็ได้ หนังสือของเธอ your book หรือ your books เห็นไหมคะ มันมีการเฉพาะเจาะจงมีคำที่มันจะวางไว้ข้างหน้า แบบนี้จะไม่ใช้ there is there are นะคะ โครงสร้างของประโยคแบบนี้นะคะ ก็คือจะเอาประธานมาวางไว้หน้า verb to be หรือว่า is หรือ are นะคะ โดยที่จะมีคำชี้เฉพาะวางไว้ข้างหน้า คำชี้เฉพาะก็จะเช่น this that the คำแสดงความเป็นเจ้าของประมาณนี้นะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่น จักรยานที่เธอหาอยู่จอดอยู่หน้าบ้าน The bicycle you are looking for is parked in front of the house. หนังสือของเธออยู่บนโต๊ะ Your books are on the table. ขนมเค้กชิ้นนั้นไม่อยู่ที่เดิม The cake is not at the same place. ตอนนี้พระจันทร์อยู่หลังเมฆ The moon is behind the cloud at the moment. ตัวอักษรสีเทาเนี่ยคือเป็นส่วนขยายนะคะ ซึ่งจะไม่อธิบายเพิ่มเติมนะคะ อาจจะไว้รอคลิปหน้าถ้าถ้าถ้าได้ทำนะคะ ตอนนี้จะขออธิบายเฉพาะโครงสร้างหลักๆที่เป็นประเด็นที่เราทำคลิปตอนนี้อยู่นะคะมาถึงแบบที่สามที่แปลว่ามีจริงๆ มีการครอบครองเป็นเจ้าของ เช่น ฉันมีจักรยานหนึ่งคัน ก็ง่ายๆเลยค่ะ ฉันมี I have a bicycle.
ยกตัวอย่างประโยคประมาณนี้นะคะ ให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น เช่น พวกเรามีแมวสามตัว ฉันมีหนังสือเต็มตู้ อีกอันนึงค่ะที่น่าสนใจ คนไทยถ้าบอกว่าเลี้ยงสัตว์เนาะ มานีเลี้ยงนกแก้วหนึ่งตัว แต่ภาษาอังกฤษนี่จะใช้ have ได้เลย คือเขาเป็นเจ้าของนกแก้วหนึ่งตัว ดังนั้น เอ่อ สิ่งที่เราไม่ควรจะลืมเลยก็คือว่าเวลาที่เรามาพูดภาษาอังกฤษนะคะ เราไม่ควรแปลคำต่อคำค่ะ ถ้าบอกว่ามานี feed a parrot เนี่ยค่ะ จะแปลว่าแบบให้ข้าว ตักข้าวป้อนปากประมาณนี้ค่ะ ถูกไหมคะ คือเราอาจจะคิดว่ามันมีความหมายว่ายังไง แล้วก็ใช้คำที่มีความหมายนั้น แต่ถ้าเราแปลคำต่อคำไปเลย เลี้ยงเป็น feed หรือว่าฉันเลี้ยงเธอนะ ฉันเลี้ยงข้าวเธอ I feed you นี่ก็ผิดนะจ๊ะ <laughs> อะไรเงี้ย ฉันเลี้ยงข้าวเธอแต่ว่า I I invite you นะคะ ฉันขอเลี้ยงข้าวเธอ จะใช้ฉันเชิญเธอนะคะ โอเค โครงสร้างของการบอกว่ามีแบบนี้นะคะ ก็ประธานคือผู้มีนะคะ have หรือ has นะคะ have ใช้กับ เอ่อ เวลาเป็นคนหลายคน เช่น we หรือ they แล้วก็ผู้พูดและผู้ฟัง I กับ you เนี่ยใช้ have แต่ถ้าเป็นคนอื่น เราพูดถึงคนอื่น แล้วมีคนเดียวค่ะ he she it เนี่ยจะใช้ has นะคะ แล้วก็ตามด้วยของที่เราครอบครองค่ะ ซึ่งก็อาจจะมีคำบอกจำนวนไว้ข้างหน้าก็ได้นะคะ แล้วก็เอาจริงๆแล้วเราสามารถตามด้วยบุพบทบอกตำแหน่งกับสถานที่ด้วยก็ได้นะว่า เออฉันวางของของฉันไว้ตรงไหนอ่ะ ก็ ก็ตามด้วยได้นะคะยกตัวอย่างนะคะ ฉันมีจักรยานหนึ่งคัน I have a bicycle พวกเรามีแมวสามตัว We have three cats ฉันมีหนังสือเต็มตู้ อ่ะ อันนี้ อันนี้ภาษาอังกฤษจะใช้โครงสร้างที่แปลกไปอีกนิดนึงนะคะ I have shelves full of full of books อันนี้จะหมายถึงมี มีตู้หนังสือหลายตู้ แล้วก็เต็มไปด้วยหนังสือเลยนะคะ I have shelves full of books อ่ะ คราวนี้ มานีเลี้ยงนกแก้วหนึ่งตัว Mani has one parrot จะเป็น one parrot หรือ a parrot ก็ได้นะคะ อ่ากลับมาที่ประโยคตั้งต้นของเรานะคะ They have a bicycle. I have sick. I am fever. แก้ยังไงดีคะ ให้เวลาคิดติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะ ก็ก็หยุดหยุดคลิปไว้ก่อนก็ได้ คิดออกแล้วก็ค่อยเปิดดูเฉลยนะคะ เวลาที่เราบอกว่ามีจักรยานอยู่หนึ่งคันใช่ไหมคะ ก็ there is a bicycle นะคะ หรือ I have a bicycle เห็นไหมได้สองแบบนะคะ แต่ there กับ have ไม่ใช้ด้วยกันค่ะ ไม่รู้ทำไมเห็นคนใช้เยอะมากเลย เห็นแล้วตกใจ จนได้ทำคลิปขึ้นมา <laughs> ค่ะ เมื่อกี้บอกว่า sick เป็น adjective ถูกไหมคะเออหลายคนอาจจะงงๆอะไรคือ adjective วะ adjective คือคำขยายคำนามหรือคำที่บอกสถานภาพถูกไหมคะ ฉันเป็นอะไร ฉันมีความสุข ฉันเศร้า ฉันเสียใจ ฉันสวย ฉันฉลาดไหม <laughs> อะไรอย่างนี้ เสื้อสีชมพู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีชมพู เก่ง สวย ขี้เหร่ น่าเกลียด ป่วย พวกนี้ค่ะ เป็น adjective ขยายคำนาม พอเป็น adjective ขยายคำนาม มันจะใช้กับ verb to be ค่ะ จะไม่ใช้กับ have I am sick นะจ๊ะ I am sick ในขณะเดียวกันมีไข้ก็ป่วยเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ไข้เนี่ย ภาษาไทยก็ใช้มีไข้ถูกไหม มันก็เป็นคำนาม ภาษาอังกฤษ fever ก็เป็นคำนามค่ะ ดังนั้นเราจะใช้ว่าฉันมีไข้ I have a fever. I have a fever. ฉันครอบครองเป็นเจ้าของไข้ <laughs> แปลอย่างนั้นก็ผิด <laughs> มีไข้เฉยๆค่ะ I have a fever. อ่าไหนๆก็บอกแล้วนะคะ แล้วเราก็มักจะสอนอยู่เสมอเลยว่า เวลาเราเขียนภาษาอังกฤษนะคะ เราไม่สามารถแปลคำต่อคำได้นะคะ ยกตัวอย่างบ้านนั้นมีแมวสามตัว ให้เวลาคิดนิดนึงอะ ภาษาอังกฤษเขียนว่าไงดี บ้านนั้นมีแมวสามตัว ก็หยุดคลิปแป๊บหนึ่งแล้วก็ลองนั่งเขียนดู แล้วก็เดี๋ยวรอดูเฉลยนะจ๊ะ ยอมรับมาซะดีๆ มีใครเขียนว่า that house has three cats โอ้ยมันตรงตัวมากเลย แล้วก็ฟังเหมือนจะเข้าใจนะ แต่เรารู้สึกว่าเขาไม่ใช้กันนะ เหตุผลก็คือว่า บ้านเนี่ยค่ะ อีตัวบ้านเนี่ยค่ะ มันไม่มีชีวิตใช่ไหม ดังนั้นมันไม่สามารถครอบครองเป็นเจ้าของแมวได้ อ่า ใครที่ครอบครองเป็นเจ้าของแมวคะ คือคนในบ้านใช่ไหม อ่า โอเค รู้หรือยังว่าจะเขียนอะไรต่อ ก็ดังนั้นประโยคนี้ เอ่อ คิดว่าเขียนได้สองแบบนะคะ ถ้าเมื่อกี้เราที่เราทิ้งคำถามไว้ว่าตกลงแล้วใครเป็นเจ้าของแมวหรอ ก็คนในบ้านก็ that family ค่ะ that family has three cats นะคะ หรือเราจะบอกว่าในบ้านนั้นมีแมวสามตัวแบบนี้ก็ก็ได้นะ There are three cats in that house ได้นะคะ โอเคไหม พอพอเริ่มเข้าใจคอนเซปต์ไหมคะ คือแบบภาษาอังกฤษนี่เป็นเรื่องของ เอ่อ mindset ที่ที่หลายครั้งเราใช้คำที่แตกต่างกัน แต่ว่าคำที่แตกต่างกันของเราอะหมายความถึงอะไร เราจะต้องคิดถึงตรงนี้ให้ดี แล้วค่อยๆใช้ภาษาไปตามนั้นนะคะ แต่ว่าอย่าแปลคำต่อคำนะคะ จะผิดแล้วก็ เอ่อ เป็นที่น่าตกใจนะคะ ชาวต่างชาติหลายคนที่เขาไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการคุยกับคนไทยเงี้ยค่ะ เขาอาจจะฟังเราไม่รู้เรื่องนะ แต่ถ้าเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการคุยกับคนไทยมาเยอะๆอะค่ะ เขาจะรู้ว่าคนไทยจะแต่งประโยคแบบนี้ แล้วเขาจะเข้าใจ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจนะคะ โอเคไหมกับ เอ่อ คลิปนี้ทำมาแบบ พยายามจะอธิบาย <laughs> ให้ให้ให้เห็นภาพชัดเจนนะคะ ว่าว่ามันทำได้สาม การบอกว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนกับมีการครอบครองเป็นเจ้าของเนี่ยค่ะ เราใช้ภาษาอังกฤษไม่เหมือนกันนะคะ ก็หวังว่าจะช่วยคนหลายคนได้มากพอสมควรนะคะ หลายคนตัดพ้อต่อว่าแบบไม่เก่งภาษาอังกฤษโน่นนี่นั่น เราพัฒนาได้นะคะ ทุกคนพัฒนาได้ เราซ่อมได้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้อีกนะคะ เท่าที่จินตนาการออกนะคะ <laughs> ว่าเอ่ออะไรที่ยังเป็นเป็นปัญหาในระดับพื้นฐานที่จะทำให้เราไปต่อได้นะคะ ก็ปูพื้นให้แน่นๆกันไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆก้าวต่อไประดับถัดไป ทุกคนเก่งภาษาอังกฤษได้เหมือนกันหมดนะคะ สู้ๆนะคะ